ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นคือฝันร้ายที่สุดของคนหาดใหญ่ น้ำท่วมมิดหลังคา มีผู้เสียชีวิตมากมาย เหตุการณ์นั้นทำให้เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ทรงมีพระราชดำริให้แก้ปัญหาด้วย โครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ คลองรอหนึ่งคลองภูมินาถดำริ
หลักการคือทางด่วนน้ำครับ แทนที่จะให้น้ำไหลเข้าเมือง ท่านให้ขุดคลองลัดบายพาส ตัดเอาน้ำส่วนเกินอ้อมตัวเมืองออกสู่ทะเลสาบสงขลาโดยตรง ซึ่งโมเดลนี้ช่วยชีวิตหาดใหญ่มาแล้วหลายครั้ง โดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่รอดมาได้หวุดหวิด
แต่คำถามคือ ถ้าเรามีคลองรอหนึ่งแล้ว ทำไมปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หาดใหญ่ถึงยังจม คำตอบอยู่ที่ตัวเลขนี้ครับ
สถิติฝนตกหนักสุดในรอบ สามร้อย ปี ปริมาณฝนสะสม สาม วันสูงกว่า หกร้อย มิลลิเมตร ซึ่งมากกว่าน้ำท่วมใหญ่ปี ห้าสิบสาม อย่างมหาศาล ระบบระบายน้ำของเมืองถูกออกแบบมาให้รับมือฝนในรอบร้อยปี หรือ Return Period แต่สิ่งที่เจอคือฝนระดับ สามร้อย ปี เปรียบเหมือนเรามีแก้วน้ำไซส์ปกติ แต่พยายามเทน้ำจากถังยักษ์ลงไป ยังไงก็ล้นครับ